United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เริ่มกันที่เกมที่น่าเสียดาย เราบุกไปเสมอกาลาตาซาราย สามประตูต่อสาม ทั้งที่นำก่อน สามประตูต่อหนึ่ง ทำให้นัดสุดท้ายต้องชนะไบเยิร์นมิวนิกสถานเดียวเท่านั้น และต้องลุ้นให้อีกคู่เสมอกัน ซึ่งก่อนเกมเมื่อคืนนี้สภาพอากาศรังเหย้ากาลาตาซาราย ฝนตกหนักแบบไม่ขาดสาย จนเกือบจะต้องเลื่อนการแข่งขันเลยทีเดียว เหล่าตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วมวิจารณ์อังเดรโอนาน่าป้องกันประตูได้ย่ำแย่ในจังหวะที่ปัดลูกฟรีคิกของฮาคิมซีเยกตุงตาข่ายตัวเอง และฟอร์มของอังเดรโอนาน่าถูกวิจารณ์จากเหล่ากูรู เริ่มด้วยกันที่ร็อบบี้ซาเวจโดยเขาได้กล่าวว่าลูกบอลแค่อยู่ตรงหน้าโอนาน่าแล้วพยายามปัดทิ้ง แต่มันเป็นการป้องกันประตูที่ย่ำแย่มาก เขาผิดพลาดถึงสองเรื่อง เขาเดาว่าบอลจะฉลับผู้เล่นฝั่งเดียวกันเหรอ ขณะที่โอเว่นฮาร์กริฟอดีตกองกลางพยายามอธิบายเหตุการณ์ โอนาน่ามองไม่เห็นลูกบอลเพราะมีผู้เล่นถึงสองคนยืนอยู่ตรงหน้า เขาขยับตัวไปทางซ้ายเล็กน้อย ซึ่งบางทีอาจจะไม่ควรทำ และหากยืนนิ่งๆ โอนาน่าคงจะเซฟได้ เพื่อนร่วมทีมอย่างพอลสโคเห็นไปในทิศทางเดียวกัน โอนาน่าขาตายพอก้าวขาซ้ายก้าวนั้น และปล่อยให้ลูกเข้าประตู ความจริงแล้วสำหรับผมโอนาน่ามีส่วนผิดกับทั้งสามประตู เขายืนตำแหน่งได้ย่ำแย่มาก และไม่สมควรโดนยิงที่เสาแรก ส่วนปีเตอร์ชไมเคิลนั่งอยู่ข้างเรา เขาเอามือกุมหัว เพราะจังหวะนี้ดาเรนเฟลเชอร์เปิดเผย ตำนานฝั่งลิเวอร์พูลสตีเวนเวอร์น็อกร่วมวิจารณ์ฟอร์มด้วยอีกคน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสมควรชนะในเกมนี้ แต่โอนาน่าทำให้เพื่อนผิดหวัง วันนี้โอนาน่ามีค่ำคืนที่ย่ำแย่มากๆ และเขาไม่อยากจะจดจำไว้ เขาชกบอลเข้าประตูตัวเองเฉยเลย หายนะสุดๆเลย The Guardian ได้รายงานว่าภายในของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้รู้สึกแฮปปี้ในผลงานของโซฟิยานอัมราบัช ดังนั้นโอกาสจะเซ็นสัญญาถาวรที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องควักจ่ายเพิ่มอีกราวๆ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านยูโรนั้น มีโอกาสน้อยลงเรื่อยๆ และคาดว่าจะส่งตัวคืนไปที่ฟิออเรติน่าตามเดิม อิลแมสเซโกโรได้รายงานว่าข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความสนใจอีวานโปรเวเดลในประตูของลาซิโอที่มีค่าตัวราวๆ สามสิบห้า ล้านยูโร สำหรับโปรเวเดลได้รับการยกย่องให้เป็นนายประตูแห่งปีของเซเรียอาในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึงสองพันยี่สิบสาม และเพิ่งจะเป็นกระแสไปทั่วโลก หลังโหม่งประตูตีเสมอท้ายเกมกับแอตเลติโกมาดริดในศึก ยู ซี แอล เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา รายงานระบุว่าปีศาจแดงสนใจนายด่านทีมชาติอิตาลี เพราะยังไม่ค่อยแฮปปี้กับอังเดรโอนาน่ามือหนึ่งของตัวเอง โปรเวเดลจะหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งคาดหมายกันว่าอินทรีฟ้าขาวจะไม่ยอมพูดคุย จนกว่าจะได้รับข้อเสนอไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ล้านยูโร ทั้งนี้คลาวดิโอโลติโตประธานสโมสรให้สัญญาว่าจะต่อสัญญากับนายด่านอิตาเลียนออกไปจนจบซีซั่นที่ผ่านมา แต่กลับยังไม่ทำตามสัญญา เช่นเดียวกับนักเตะอีกหลายคนในทีม ปิดท้ายกันที่ Daily Mail ได้รายงานว่าดุกกี้ฟริดแมนเป็นตัวเต็งเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังมีการเปิดเผยว่าเจ้าตัวมีความสัมพันธ์อันดีกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน โดยมีการเปิดเผยว่าฟริดแมนนั้นมีความสัมพันธ์อันดีกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันซึ่งครั้งหนึ่งเขาเคยไปขอคำแนะนำจากเซอร์อเล็กซ์โดยฟริดแมนทำผลงานที่พาเลสได้อย่างน่าประทับใจในการคว้าดาวรุ่งอย่างมาร์คเคฮี ไมเคิลโอลิเซ่ แซมจอห์นสตัน และแอมเบเรซีเอเซ่มาร่วมทีมก่อนได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเซอร์จิมเรดคลิฟหวังว่าฟริดแมนจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อเขาทำธุรกรรมต่างๆเสร็จสิ้น และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันแล้วว่าริชาร์ดอาร์โน ซี อี โอ ของสโมสรจะอำลาสโมสรก่อนสิ้นปีนี้ ขณะที่จอห์นเมอร์ทัฟเองก็อำลาสโมสรไปด้วยเช่นกัน และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน อี พี นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ